วิธียกระดับจิตตัวเองให้สูงขึ้น และเช็คว่าจิตเราอยู่ระดับไหน แบบเข้าใจง่ายมี4ระดับ มาลองพิจารณาฟังกันดูครับ ระดับที่1กลุ่มบุคคลประเภทนี้จิตลึกๆเป็นคนดีแต่ยังมีกิเลสหนาอยู่ มักหลงผิดแต่คิดเข้าข้างกิเลส กิเลสเลยอยู่เหนือความคิดผิดชอบชั่วดีอยู่เสมอ คนกลุ่มนี้จะทำบุญทำทานเข้าวัดบ้างร่วมงานบุญตามเทศกาลประเพณี ก็จะคิดว่าแค่นี้ดีแล้ว ส่วนมากจะเป็นคนไม่มีศีลไม่มีสัจจะ เวลาพระท่านให้รับศีลก็พนมมือขึ้นรับ แต่ใจไม่ได้รับด้วย ใจจึงพร้อมจะทำผิดศีลได้ทุกขณะ เช่น พร้อมที่จะด่า นินทา มุสา ดื่มสุรา และเป็นชู้กับคู่ของผู้อื่นได้ ตามที่ใจตัวเองปรารถนา เพราะกิเลสนำพาให้ใจใฝ่ต่ำไปชั่วขณะ พอทำไปแล้วจิตสำนึกจะรับรู้ว่าผิด ก็จะเกิดความเศร้าหมองในจิตใจ วิธีแก้ไขของคนระดับนี้คือ ให้ใช้ใจคิดพินิจพิจารณาบ่อยๆว่าสิ่งที่เราทำมันมัวหมอง มันผิดพลาดอย่างไรกับใจเราบ้าง แล้วย้อนพิจารณาศีลห้าว่ามันจะช่วยแก้ไขสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดให้ดีขึ้นได้อย่างไร ใช้เหตุและผลบวกลบดู ถ้ามันดีก็ให้ตั้งสัจจะถือศีลห้า ให้เป็นนิจ ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เพราะศีลห้านั้นคือข้อปฏิบัติตนขั้นพื้นฐาน ในการรักษากายวาจาใจ ไม่ให้ตกต่ำ ไม่ให้ใจเราไหลไปตามกิเลส ระดับที่สอง กลุ่มบุคคลในระดับนี้ยังมีความคิดครึ่งครึ่งกลางกลาง จิตใจยังสับสนโลเลอยู่ ในบางช่วงเวลาก็ถือศีลหรืออยากไปปฏิบัติธรรม แต่ในบางช่วงเวลาก็ปล่อยใจสนุกสนานไปตามกระแสสังคมโลก พอมีเรื่องทุกข์ใจก็ไม่สามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้ สุดท้ายก็ต้องไปหาที่พึ่ง บางคนก็พึ่งหมอดู พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย บางคนก็พึ่งพระพึ่งวัด โดยการไปปฏิบัติธรรม5 วัน 7 วันบ้างก็มีเยอะ คนระดับนี้มักโทษสิ่งรอบข้างโทษโชคชะตา บางครั้งยังเผลอคิดว่าทำดีไม่ได้ดีจะทำไปทำไม คนทำเลวยังได้ดีมีถมไป อยู่ให้สุขสบายปกติดีกว่า จิตเขาจึงเป็นแบบครึ่งครึ่งกลางกลาง ยังมีทั้งลบและบวกอยู่ ไม่ได้มาทางบวก 100% คือยังไม่เชื่อมั่นว่าทำดีแล้วจะได้ดี และบุคคลกลุ่มนี้บางทีจะมองบุคคลที่มุ่งศึกษาธรรม ว่าเป็นเรื่องสุดโต่งหมกมุ่น เกินวิสัยของปุถุชนคนธรรมดา ที่เขาดำเนินชีวิตกัน วิธีแก้ไขจิตของคนระดับนี้คือ ให้เชื่อมั่นในศีลและให้ถือให้เป็นนิจจนติดเป็นนิสัย และหมั่นฝึกใจปล่อยวางในเรื่องที่ไร้สาระ ตัดธุระทางสังคมที่ไม่จำเป็นออกบ้าง เอาเวลามาศึกษาธรรมะและทำจิตใจให้สงบ แล้วใจเราจะค่อยๆพบหนทางสว่าง หนทางคลายทุกข์ได้ในอีกไม่นาน ระดับที่3กลุ่มคนระดับนี้จะมุ่งเน้นมาทางศีลสมาธิ คือมีศีลห้าเป็นตัวยึดเหนี่ยวจิตใจจนเป็นนิสัย เรียนรู้เรื่องการฝึกสมาธิและเชื่อมั่นในข้อดีของการมีศีลและสมาธิ แต่ยังไม่ค่อยได้ใช้ปัญญาคิดอย่างละเอียดรอบคอบ ส่วนมากมักไปเชื่อเพราะใจศรัทธา เพราะหลงตามที่เขาเล่าต่อๆกันมา ว่าทำอย่างนั้นดีอย่างนี้ผิด พระองค์นี้ดี บทสวดนี้ดีศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ทุ่มเทใจไปเคารพบูชา ตามเขาว่ากัน แทนที่จะใช้ปัญญาพินิจพิเคราะห์ดูอย่างละเอียดก่อน มันจะได้ไม่หลง ส่วนมากบุคคลกลุ่มนี้พอปฏิบัติธรรมได้ระดับหนึ่ง มักหลงไปทางสายมูเตลู คือหลงตัวเองจากสิ่งที่ได้จากการปฏิบัติธรรม เช่น หลงในเซนส์ในความสามารถพิเศษของตัวเอง หลงในคำเยินยอที่มีคนนับถือ ว่าตัวเองมีสัมผัสพิเศษเหนือใครๆ ความหลงตรงนี้แหละ จะทำให้จิตไม่พัฒนา บางคนก็ใช้ไปทำมาหากิน บุคคลระดับนี้ถ้าไม่ฝึกวิปัสสนาปัญญาให้ถ่องแท้ ก็จะติดอยู่แค่เป็นสายมูเตลูตลอดไป เพราะไม่สามารถตัดกิเลสได้ วิธีแก้ไขคือ มันฝึกใช้สติปัญญาคิดปล่อยวางเรื่องต่างๆทางใจ เรื่องรักโลภโกรธหลงให้มันเบาบางลง รักแบบพอดี มีแค่พอใช้ ฝึกละความโกรธและให้อภัย ไม่หลงอะไรอีกต่อไป เพราะใช้ปัญญาพิจารณาค้นหาข้อเท็จจริงด้วยตนเอง ระดับที่ 4 คือกลุ่มบุคคลที่มีศีลสมาธิปัญญาแล้ว และกำลังฝึกปล่อยวางเอาชนะใจตัวเองอยู่บ่อยๆ จะเน้นฝึกเอาชนะจิตใจตัวเองด้านที่ไม่ดีเป็นหลัก เช่น อารมณ์โกรธ ไม่พอใจทั้งหลาย ความทุกข์ต่างๆ ความอยากต่างๆ เขาจะค่อยๆฝึกพยายามลดละมันลงทุกวันทุกวัน บุคคลกลุ่มนี้จะเป็นคนง่ายๆ อะไรก็ได้ ไม่เรื่องมาก โกรธยาก ยิ้มง่าย กินง่าย อยู่ง่าย จะมีความอดทนสูง บางคนก็ได้มาจากการฝึกปล่อยวาง บางคนก็มีนิสัยนี้ติดตัวมาแล้ว จิตระดับนี้ไม่ต้องมีใครมาสอนมากมาย เพราะเขาจะใช้ปัญญาของเขาค้นหาคำตอบให้เขาเอง และพวกเขาจะเป็นกลุ่มบุคคลที่คิดบวกอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายมากระทบเขาก็คิดบวก คนที่ระดับจิตใจยังต่ำจะมองกลุ่มบุคคลระดับ 4 นี้ว่า คือพวกโง่ ซื่อบื้อ อ่อนแอ แต่จริงๆใจเขานิ่งและเข้มแข็งมาก สิ่งที่คนระดับ 4 ต้องทำให้สำเร็จคือ รักแบบบริสุทธิ์ไม่มีเงื่อนไข ไม่หึงหวง ไม่เสียใจ และไม่ยึดติด เป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆกลับมา สามารถให้อภัยกับศัตรูของตัวเองได้ คิดบวกกับทุกๆเรื่องราวได้เสมอ และมีความรักให้กับทุกสรรพสิ่งโดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนา นี่คือจิตที่เรียกว่ายกระดับสูงขึ้นแล้วอย่างแท้จริง ฟังบทความนี้จบแล้ว คุณคิดว่าจิตคุณนั้นอยู่ระดับไหน ลองพิจารณากันดูนะครับ